สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ PC Creator แม่ง <laughs> ไม่มีเกม พอดีคอมมีปัญหาครับ ก็เลยเกิดอาการ เล่นไม่ไหว นึกภาพออกไหม สิ่งที่เรียกว่าเล่นไม่ไหว เลยต้อง กลับมาสู่เกมโทรศัพท์กันดีกว่า มาวันนี้เรามาทำคอมดีกว่า โอ้โห งานอัปเกรดคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นเลย แล้วคนนี้ให้ 54 บาทเองว่ะ Benchmark ต้องได้คะแนนมากกว่า 800 อ่ะเรารับไว้ก่อน หลังจาก part ที่แล้วนี่เราเป็นพ่อค้าหัวร้อนใช่ไหม พ่อค้าทำงานไม่ได้ มาเรามาเช็คก่อนว่า Benchmark มันได้กี่คะแนน ก็ลงของ Apple ไม่เรียกว่า Apple นะ โอเค Baguvix ทำไมคอมลูกค้าทำไมมันเข้าเป็นชื่อเราวะ ฮัลโหล install โอเค เราโหลดอันนี้ ไหนๆเราก็ ไม่มีอะไรให้เล่นเลย <laughs> เขาให้ตังค์เราน้อยมากเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองโหลดตัว สแกนไวรัสมาด้วย อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง คือเมื่อกี้คืออะไรวะอ๋อไม่ต้องนี่ เราโหลดมาแล้ว โหลดมาแล้ว sorry sorry โอ้โอ้โอ้เออเลย <laughs> มันพยายามจะบอก มึงโหลดกูมาแล้ว โหลดกูซ้ำทำไม โอเค เรามาเช็คก่อนดีกว่าว่า Benchmark เราได้เท่าไหร่ อ๋อ เป็นการตรวจสอบคุณค่า คุณค่า คุณค่า <laughs> คุณขอโทษครับ เป็นการตรวจสอบคุณภาพกราฟิก ไงมันเท่จริงๆเลยว่ะ หล่อเท่ที่สุดเลย คะแนนอะไรไม่ เขาต้องการให้คะแนนอะไรถึง 800 นะ ขอเช็คก่อน มีอันไหนไม่ถึง 800 สังเกตสิ มีการ์ดจอแค่ 300 การ์ดจอ 300 การ์ดจอ 300 การ์ดจอ 300 no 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 กดผิด วิดีโอการ์ด วิดีโอการ์ด เมื่อกี้ อะไรคือวิดีโอการ์ด <laughs> ลืมอ่ะ วิดีโอการ์ดคืออะไร ไม่ใช่การ์ดจอแน่ๆว่าวิดีโอการ์ดคืออีหยังวะ ลืมแล้วคุณผู้ชมไม่ได้เล่นนานแล้วเบลอมาก เบลอ เราเอาใหม่ อะไรคือวิดีโอการ์ดวะคุณผู้ชม คุณผู้ชมช่วยผมนึกหน่อย ผมก็ลืมเหมือนกัน หลายคนสงสัยว่าทำไมผมไม่รับงานทีเดียวหลายๆเจ้าก็ บอกไว้เลยว่าแค่เครื่องเดียวก็มึนเออแดก เออแดกเกมเมอร์ อ้าวโหเป็นการรอคอยที่ แสนยาวนาน นานปะวะ นาน <laughs> อันไหนเอ่ยวิดีโอการ์ด อันไหนคือวิดีโอการ์ดวะ อะไรคือวิดีโอการ์ดคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ อันนี้ Cooler Master อือฮึ อือฮึ ผมว่า วิดีโอการ์ดนี่น่าจะ ต้องการ์ดจอแล้วล่ะ ใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่มีการ์ดจอครับ ประเด็น คือเขาไม่มีการ์ดจอ ถ้าเขาไม่มีการ์ดจอ เพราะฉะนั้นเราหาการ์ดจอ งบที่มันถูกๆ ไป เราไปช้อปปิ้งออนไลน์ดีกว่า ไม่รู้เหมือนกัน คือตอนนี้เบลอร์มาก เพราะฉะนั้นก็ ไหลๆไปเรื่อยๆ เขาให้งบเรามา 40 กว่าบาท ใช่ไหม ใช่ไหม เขาให้งบเรามา 54 บาท เขาให้เรามา 54 บาท เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอาของที่ ราคาไม่ถึง 54 บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะ โอ้โห จะบอกว่าถ้าเราให้กากๆมันก็ใจร้ายเกินไป ASOS <laughs> เดี๋ยวลองดูสิ คุณผู้ชมคิดว่าได้ไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน ไหนดูสิ อันไหนของเขาอะลืม ของเขา2อันนี้ โอเค อ๋อ sorry <laughs> ตัว 400 วัตต์นะ อันนี้ของเขาใช้อันนี้ โอเค เรามาเช็คกันดีกว่า run ใช่ไหม มันต้องเป็นกราฟิกการ์ดใช่ไหมคุณผู้ชม คือถ้าเขาจะให้ตังค์เรามาแค่ 50 กว่าบาท แต่ว่าถ้าเราทำไปแบบนี้แล้ว ไม่ได้กำไรนี่ อ้าว OS มันไม่เข้ากับตัวการ์ดจอเมื่อกี้ที่เราใช้ GPU you need to have CPU Intel ใช่ GPU ต้องเป็น RMD หรือ iGPU Oh my god คุณผู้ชม part ที่แล้วนี่เองที่เราเล่นไม่ได้เพราะอย่างนี้ ต้องเป็น RMD ว่ะ ต้องเป็น RMD ว่ะ คุณผู้ชม เฮ้ย นี่มันเปิดโลกใหม่ของผม RMD ไหนดูซิ แต่ถ้ามัน RMD แล้วมัน how มันต้องไม่มีการ์ดจอเหรอคุณผู้ชม คุณผู้ชมผมสงสัย ผมได้แต่คิดแล้วก็สงสัย <laughs> คุณผู้ชมตอนนี้ผมมึนมาก เดี๋ยวนะ อย่างน้อยนี่คือเราต้องเอา การ์ดจอออกก่อน อ่าฮะ เอาการ์ดจอออกปุ๊บ เราใส่ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมก่อน เราใส่ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมก่อน คุณผู้ชม โอเค พัดลม โอเค โอเค อย่าเพิ่ง เราหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะว่า เรากำลังเออแดกอยู่ อันนี้ total drive memory size should be มากกว่า 2,560 กิก 2,500 2,500 มันกี่เท มันคือเท่าไหร่วะ คุณผู้ชม <laughs> ไหนลองรับอันนี้ไว้สิ คุณผู้ชม อย่างหงุดหงิดผมเลย ถ้าเกิดว่า อุ้ย sorry อย่างหงุดหงิดผมเลย ดู โอ้ ไม่ใช่อันนี้ ฮัลโหล คุณผู้ชม ผมเริ่มหงุดหงิดละ <laughs> ไหนดูสิ อันนี้ 1 เท อันนี้ 1 เท มัน 2 เท เพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่พอเนี่ย เดี๋ยวนะเราดูเมนบอร์ดก่อนว่า เมนบอร์ดมันรับ ไม่มี M.2 นะ โอเค เขาไม่มี M.2 เขาเมื่อกี้มันมี 2 เทใช่ไหม มี 2 เท แต่ว่า ตัวเขาเนี่ย ต้องการ 2 เทกับอีก 560 กิก เมื่อกี้มี 4 พอร์ตใช่ไหม ขาดอยู่ 560 ใช่ไหม คุณผู้ชม ผมถามคุณผู้ชมแล้วเขาจะตอบผมยังไงวะเนี่ย ขาด 560 กิก 560 กิก 500 อันนี้ 500 500 ว่ะ 1 เท ผมว่าเราต้องลงทุนกัน 1 เทแล้วล่ะ 67 บาท เราไม่นับเป็นดอลแล้วขี้เกียจมาก <laughs> ไหนลองดูสิ อันนี้ใส่ไปอีกอันหนึ่ง ใส่อีกได้ไหม ได้ โอเค ถ้างั้นก็ อ๋อ ไฟไม่พอครับ ไฟไม่พอก็ อันนั้น 400 วัตต์ คุณผู้ชม เราต้องมีตัวจ่ายไฟเพิ่ม 500 วัตต์พอไหมเนี่ย หืม ไหนลองสิ เราซื้อเผื่อไว้เลยไหม เราซื้อ 500 วัตต์ไว้อันหนึ่งแล้วเราก็ซื้อ 600 วัตต์ไว้อันหนึ่งไม่เป็นไรเรารวย แต่ผมว่า 500 วัตต์พอแหละ เพราะว่า มันเพิ่มมาแค่นิดเดียวครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้ถูกแล้วเราก็เพิ่มไปอีก แล้วเราก็ใส่ไปอีก 3 เทเอาดิ นี่มึงเอาไปทำงานอะไรเนี่ยลูก 500 วัตต์ได้ไหม โอเค คุณผู้ชมมันง่ายมาก พ่อหนุ่มคนนี้ เรียบร้อย ได้ตังค์มา 94 บาท แต่ว่าคนแรกยังไม่ได้เลยคุณผู้ชม วิดีโอ วิดีโอ วิดี วิดี เออ เออ วิดีโอ เรารับเจ้าอื่นก่อน คุณผู้ชม <laughs> อุ้ยมีคนมาใหม่ Create New Computer ผมว่าพวกนี้ง่าย RAM ขอเป็น DDR4 CPU ขอเป็นของ Intel Water Cooler คืออะไรวะ ชุดน้ำเหรอ หุย มีเหรอ Water Cooler เหรอ คุณผู้ชม ตื่นเต้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ไหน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  วู้ฮู้ Water Cooler เฮ้ย คุณผู้ชมมันสวยจัง เฮ้ย เรามาประกอบคอมใหม่ให้ คุณลูกค้าสุดสวย เฟดริก นี่ผู้หญิงชื่อเฟดริก ฮัลโหล มา รับไปเลย ไอ้แฮร์รี่คุณ ผมขี้เกียจทำให้คุณอะคุณไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> แรมต้องเป็น DDR4 แรม DDR4 แล้วก็ใช้ของ CPU ของ Intel DDR4 เขาให้งบเรามาเยอะมากเลยนะ 1,100 ดอลลาร์ bro มาเรามาเริ่ม ช็อปดีกว่า เมนบอร์ด ต้องรองรับ DDR4 คุณผู้ชม อันนี้ DDR3 ไม่เอา DDR3 ไม่เอา DDR3 ไม่เอา DDR4 โอเค DDR4 ผมอยากใส่ M.2 ให้ลูกค้าว่ะ ผมรู้สึกว่าลูกค้าผู้หญิงเป็นลูกค้าที่มีคุณค่า <laughs> เดี๋ยวเปลืองไม่เป็นไร ไหนเราดูรุ่น DDR4 ที่ถูกที่สุด <laughs> ถูกที่สุด น่าจะรุ่นนี้นะ Air Slug โอเคเราซื้อไปเลย การ์ดจอเราต้องเป็น เอ้ย ไม่ใช่การ์ดจอ CPU เราต้องเป็น Intel ใช่ไหม DDR4 รองรับ Socket LGA 1151 เหรอ LGA 11อ้าวเจอแบบนี้พอดี ไม่สนเราจะ Intel ด้วยนะ LGA 1151 จัดไป แรมมีอยู่แล้วไหม ดูก่อนเช็คก่อนคุณผู้ชม อะไรที่มีแล้วเนี่ย นี่ครับ แรม DDR4 8 กิก การ์ดจอก็มี อ่ะ M. อันนี้มัน M.2 แต่ว่ามันไม่รับ M.2 M. อะไร อันนี้ใช้กับอะไรเอ่ย ไม่ได้เราต้อง เฮ้ย คุณผู้ชมเราไม่ได้ดูเลยว่า เจ้าตัวพัดลมเนี่ย ตัว cooler เนี่ยมันรองรับซ็อกเก็ตอะไร โอ้ รอด รอด โอเค เราซื้อไว้เลย ซื้อแล้วปุ๊บ เหลืออะไรที่ยังไม่มี พัดลมมี จ่ายไฟมี การ์ดจอแรม มีแล้วครับ มีหมดละ เดี๋ยวเราไม่เหลือ เราเหลืออะไรเอ่ย เมื่อกี้เราเหลืออะไรนะ มีแล้ว มีแล้ว เราเหลือ อ๋อ นี่ครับ จัดไปให้เขาเลย1เทแล้วกัน ไป1เทไป มาเรามา create new PC ให้คุณลูกค้า เอาไม่มีเคสเหรอ <laughs> คุณลูก โอ้ อย่าตกใจ อย่าตกใจ มาเราสีแดงไป สีแดงแรงฤทธิ์ มาเรา create new PC คุณผู้ชม อันไหน DDR4 เรามีของในสต็อกแล้วนี่หว่า คุณผู้ชมเราพลาดมาก อันนี้ V2 อันนี้ V2 นี่ครับเรามีอยู่แล้วนี่หว่า คุณผู้ชมเราพลาดหนักมาก เรามีของดองแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ของดองคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับ เรานี่มันขี้งกดีจริงๆเลย ให้งบมาตั้งเยอะ ความคุ้มค่า ความคุ้มค่าอยู่ ความคุ้มค่า <laughs> ความคุ้มค่าอยู่ที่ไหนลูกค้าบอก คุณผู้ชมผมให้ทุกอย่าง ผมให้ทุกอย่าง <laughs> ไหนดูซิ 400 วัตต์ก็เหลือๆ ผมบอกเลย นี่ เราเน้น water cooler สีเขียวไป เมื่อกี้พื้นหลังพี่แกเขาเป็นสีเขียว ไหนมา run สิ run boy run run boy run เราลงอะไรดี ลิดุก ลิดุก นี่มันช่างคอมที่ขี้งกที่สุดในโลก เอาทุกคน เตรียมตัวรอการลง Linux ให้เรียบร้อย คุณผู้ชม โดยการฟังผมร้องเพลง You used to call me on my cell phone. Let I mention need my love. Call me on my cell phone. Let I mention need my love. I know when I want love like. โอ้เป็นไง ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ แต่แค่โซนไม่วันไหน I don't wanna play แต่แค่โซนแม่วันใด เป็นไง ยังไม่เสร็จอีกโอ้ คุณผู้ชมครับ เราต้องใช้หมอง นิ่งสิแม่ ทีอบุนตูอบุนตูโย Baguvix คอมทุกเครื่องของลูกค้าเป็นชื่อผมหมด เยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวเราลง driver pack เราลง driver pack ไป มันคอมประกอบใหม่คุณผู้ชม ลง driver ให้เรียบร้อย เย่ ลง driver เสร็จก็ส่งงาน โอ้โห นี่ วิธีการหากำไรจากการ คดโกงของตัวเอง ลง driver 1 2อ๋อ video card คือการ์ดจอคุณผู้ชม เอาแล้วว่ะ video card คือการ์ดจอว่ะ นี่ผมโง่หรือโง่เนี่ย คุณผู้ชม เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย คอมเครื่องนี้ โอ้ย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  เราก็ส่ง select computer verify level up หุย ไอ้ยยโย โอเค เราก็พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้ part หน้าเราจะมาทำให้แฮร์รี่ สงสารมากเลยแกไม่มีการ์ดจอใช้ เนอะก็ขอบคุณที่รับชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของ Baguvix คลิปอาจจะลงช้าหน่อยเนื่องจากว่า คอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้นะตอนนี้ ก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยที่ติดตามเนาะ ก็สำหรับ part นี้ไปละ เจอกันใหม่ part หน้า bye bye เหมือนละละเลยนะ